สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับเครื่องนะครับผมโน้ตบุ๊กนะครับรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง Acer นะครับผม 4752 ZG นะครับผมเป็นเครื่อง อายุเครื่องก็น่าจะประมาณ ปี 2018 นะ 2019 2020 2021 นะครับประมาณสัก 3-4 ปีนะครับผมเป็นเครื่องประมาณ 3-4 ปีเครื่องไม่ได้เก่ามากนะครับผมตัวนี้คีย์บอร์ดเสียนะครับผมคีย์บอร์ดหลุดด้วยปุ่มกดไม่ได้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาใครมีเครื่องรุ่นพวกนี้นะครับผมหรือ ประมาณนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนคีย์บอร์ดเองได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับผมเวลาเราสั่งซื้อคีย์บอร์ดมาเปลี่ยนเราก็ดูชื่อรุ่นนะครับดูให้ตรงรุ่นนะครับผมวันนี้เราก็จะ พามาเปลี่ยนตัวคีย์บอร์ด ตัวนี้กันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมการจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเราต้องพลิกหลังเครื่องขึ้นมานะครับทุกรุ่นนะครับ ทุกยี่ห้อเราต้องพลิกหลังเครื่องขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะดูนะครับว่านะครับผม ตัวหลังเครื่องนะครับผมมันมีสัญลักษณ์รูปคีย์บอร์ดอยู่ไหมนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับผมมันจะมีสัญลักษณ์รูปคีย์บอร์ดเล็กๆเห็นไหมฮะมองเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์เป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับแบบนี้นะครับแสดงว่านะครับผม มันจะมีน็อต2ตัวตัวนี้นะครับที่ยึดคีย์บอร์ดไว้เราก็ต้องถอดน็อตออกก่อนนะครับผมน็อต2ตัวนี้นะเห็นไหมฮะมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ครับเป็นรูปคีย์บอร์ดนะฮะ แบบนี้ครับผม นี่นะเดี๋ยวผมจะถอดน็อตก่อนนะครับตามที่เครื่องเขาบอกนะครับผม นี่นะฮะ มันจะมีน็อตอยู่นะครับเราก็ถอดน็อตขึ้นมานะครับผมนี่นะฮะ รุ่นพวกนี้มันเป็นคีย์บอร์ดลอยนะครับมันไม่ได้ฝังลง ตรง body นะครับมันก็เลยเปลี่ยนง่ายนะครับหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วนะครับผมเราก็พลิกเครื่องขึ้นมานะครับผม นะครับ พลิกเครื่องขึ้นมานะครับ ผมมันหลุดหมดแล้วนะฮะเนี่ยมันหักมันหลุดนะครับหลังจากที่เราพลิกเครื่องขึ้นมานะครับผมตัวคีย์บอร์ดนะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับมันจะมีเขี้ยวล็อกเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมี ตัวล็อกนะครับตัวล็อกอยู่ของเครื่องนะมันจะล็อกตรงนี้ไว้เห็นไหมรูที่หายไปนะครับ1นะ2 3 4 5นี่ครับเขี้ยวมันจะล็อกเข้าตรงนี้นะครับผมให้เรา แกะตรงนี้ขึ้นมานะครับโดยตรงนี้ต้องระวังนะครับกดปุ่มลงนิดนึงนะฮะ แล้วเราก็เนี่ยครับมันจะมีเดือยอยู่เดี๋ยวผมให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเดือยตรงนี้ฮะ จะมีตัวพลาสติกที่โผล่มาเนี้ยเราทิ้งไปเรางัดขึ้นนะฮะงัดขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมจากนั้นเราก็งัดทุกตัวนะครับผม นะครับ ระวังปุ่มด้วยนะครับผม เห็นไหมครับพอเรางัดมันก็จะ ถอดขึ้นได้นะครับผม นะครับ พอมันถอดออกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราพลิกมาอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าดึงขึ้นมาเลยเดี๋ยวตัวล็อกสายแพรมันจะ หักนะครับ ผมถ้ามีพลาสติกแปะไว้แล้วก็แกะพลาสติกขึ้นก่อนนะครับ ผมตัว นะ จากนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวพับลงไปนะครับเราง้างขึ้นได้นะครับ ผม เดี๋ยวง้างขึ้นมามันก็จะหลุดนะครับ ผม เวลาใส่สายแพรนะครับ มันก็จะเป็นแบบ คือตามแนวของมันอยู่แล้วนะเพื่อนแบบนี้นะเวลาเราซื้อมานะครับ มันจะมีรอยพับมาอยู่แล้วนะครับ ตรงที่เรางัดนะครับ คือเรางัดตรงนี้นะเพื่อน นี่นะ มันจะมีเดือยล็อกตรงนี้ครับ เราทำการงัดตรงนี้ครับ ตามล็อกมันเลยนะ เวลาใส่เข้าไปก็ไม่ได้ยากนะครับ ผม เวลาใส่เข้าไปนะฮะ เห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้เราวางเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ผม ก็อย่าให้มันมือเราเลอะเรามือเลอะมือชื้นนะครับ ผมเดี๋ยวมันจะช็อตนะ ก่อนเปลี่ยนทุกครั้งก็ปิดเครื่องนะครับ ผมอย่าเปิดเครื่องไว้นะครับ เราก็ใส่มันจะมีขีดตรงนี้นะครับเห็นไหมขีดขาวๆนะครับ ก็ใส่ให้มันพอดีขีดนะครับ ผมนะฮะเห็นป่ะมันพอดีขีดปุ๊บเราก็กด พลาสติกสีดำนะครับ ผม กดลงมานะครับ มันจะเป็นล็อกของมันนะเดี๋ยวนี้กาวมันติดอยู่ เห็นไหมครับพอเรากดพลาสติกสีดำลงมาเนี่ยมันจะพอดีกับแถบสีขาวเลยเห็นไหมครับ ผม ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ พอเรากดลงมานะครับ มันจะพอดีกับแถบสีขาวที่เราใส่เข้าไปแถบนี้เห็นไหมฮะแถบแรกนะฮะ พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเรากดลงไปนะมันจะพอดีแถบสีขาวเห็นไหมครับทีนี้เราก็ปิดไว้คืนกันมันหลุดนะครับ เห็นไหม จากนั้นนะครับผมเราก็นะครับ พลิกแล้วดันตัวนี้นะครับ ลงมาก่อนนะครับนี่ฮะตรงจะมีเดือยช่องนี้ฮะดันลงมาให้ลงล็อกของมันนะครับมันจะมีล็อกของมันนะตามขีดเห็นไหมครับ ขีดนะฮะมันจะตรงขีดแล้วก็ทำให้ตรงขีดแล้วก็ดันมานะครับ จากนั้นเรากดนะครับนะฮะ นี่ฮะเห็นไหม ครับกดให้มันลงล็อกนะครับ ผมเนี่ยฮะกดให้มันลงล็อกนะครับ ผม จากนั้นเราก็ยึดน็อตนะครับ ผม นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับเนี่ยถ้าใครมีรุ่นพวกนี้นะครับผมหรือแบรนด์อื่นที่มันเป็นคีย์บอร์ดลอยอย่างนี้เขาเรียกคีย์บอร์ดลอยนะครับผมถ้าเป็นคีย์บอร์ดฝังก็คือคีย์บอร์ดมันจะฝังอยู่ใต้เครื่องนะครับคีย์บอร์ดฝังเป็นยังไงนะครับผมคีย์บอร์ดฝังก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้โน้ตบุ๊กนะครับผม อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดฝังนะครับผมเห็นไหมครับคีย์บอร์ดฝังเนี่ยมันจะฝังนะฮะมันจะฝังเนี่ย body นะครับผมเห็นไหม ฝังบน body เวลาเราแกะเนี่ยมันต้องแกะทั้ง body นะครับแกะพลาสติกทั้ง body นะครับมันไม่สามารถแกะ แบบเฉพาะคีย์บอร์ดขึ้นมาได้ อันนี้เขาเรียกคีย์บอร์ดฝังนะครับ ส่วนตัวนี้เขาก็จะเรียกคีย์บอร์ดลอยนะครับ เพราะว่ามันลอยอยู่บน body นะครับ มันก็จะเปลี่ยนง่ายนะครับ ถ้าคีย์บอร์ดพวกนี้นะฮะถ้าไม่ชำนาญก็ ยกไปให้ช่างเขาเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเป็นคีย์บอร์ดพวกคีย์บอร์ดฝังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้ก็สามารถนะครับผมซื้ออุปกรณ์หรือสั่งอุปกรณ์มาเปลี่ยนเองได้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับผม นะขึ้นอยู่ที่ ร้านค้าด้วยนะครับ ว่าสินค้าจะเป็นเกรดไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ